ฉากในภาพนี้ใครต่อสู้กับใครและใช้ชื่อท่าว่าอะไร ถ้าพร้อมแล้ว โจทย์ขึ้นค่ะ
อ่ะไซตามะสู้กับจีนอส ใช้ท่าชื่อฮิซัตมาจิฮงกินากุริ
อ๋อ
นักเรียนไม้ค่ะ
เอ่อ มาจากไซตามะ สู้กับ สู้กับ ชื่ออะไรผมอย่างเงี้ย ชื่ออะไร
ครับครูโอเค สวัสดีค่ะนักเรีย
สวัสดีครับ
น วิชาของเราในวันนี้ก็คือ คืนครูไปยังวิชาอนิเมะค่ะ วันนี้เป็นวันที่ครูเครียดมากเลย แต่ครูทำการบ้านมาอย่างเต็มที่มากเลย อันนี้เป็นอนิเมะครั้งที่สองแล้วนะคะ วันนี้เราก็คัดคนที่แบบความรู้เรื่องอนิเมะแน่นๆมาเลยทีเดียว เฮ้ยทำไมหนูชอบพูดให้ทุกคนกดดันอะ ครูขอโทษนะคะวันวันนี้สบายๆนะคะ ให้นักเรียนแนะนำตัวก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ต้นกล้าครับผมจากช่อง rubsarb ครับแล้วก็ช่องคืนพุธมุดผ้าห่มครับผมถ้าอยากดูวาไรตี้ดู rubsarb นะครับถ้าอยากฟังเรื่องผีดูคืนพุธมุดผ้าห่มนะครับผมทุกคืนวันพุธเวลาสามทุ่มถึงเที่ยงคืนคลิปจะออนใน YouTube ช่องคืนพุธย้อนหลังครับผม
เย้ ตู่ค่ะจากช่อง soundtiss ค่ะ ใครอยากเรียนแต่งหน้านะคะ ก็ไปช่อง soundtiss ค่ะ ใครอยากดูอะไรที่แบบว่าไร้สาระหน่อยไปดูช่อง Friendship High ค่ะ แล้วก็ถ้าใครหิวไปร้าน Holiday ได้นะคะ ฝากฉ่ำเลย เอาให้คุ้ม
ยังไม่ได้ลองไปเลยอะอยากไปมากเลยอะ
แต่อร่อยใช่ไหม
ยังยังไม่เคยกิน
อ้าว
ถ้าตอบอร่อย ผมสมัครนะครับจากช่องนัตโต้งแล้วก็บุฟเฟ่ชาแนลครับผมถ้าอยากดูอะไรสนุกสนุกก็ไร้สาระชีวิตไร้สาระก็บุฟเฟ่ครับผมก็ใครหิวหิวก็นัตโต้งครับผมขอบคุณครับ
ไม่ค่ะ จากวง โฟร์อีฟ ค่ะ ฝากเพลงของวง โฟร์อีฟ ด้วยนะคะ เพลง Life Boy ค่ะ พูดไปก็ Life Boy ยังสามารถฟังได้ทางช่อง YouTube แล้วก็ สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ
ไปก็ life boy ใจอย่างนี้ก็ boy boy เอาแต่ให้ฉันต้องคอย
โอเคค่ะ นักเรียนมั่นใจในวิชานี้กันมากแค่ไหนคะ
ผมค่อนข้างชัวร์ว่า พ่อส้มอ่ะผมเก็บหมดแล้ววันนี้ผมมาในนามบุฟเฟ่นะ ปิ้นทั้งกระดาน
นักเรียนไม้คะ
แป๊บนึงนะคะ ก็เรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ตอนแรกที่ที่ได้คิวมาว่าต้องมารายการคืนครูไปยังหนูก็เครียดมาก เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราทุกวิชาเราคืนครูไปหมดแล้วจริงๆ เราไม่สามารถตอบวิชาอะไรได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยกเว้น
อนิเมะค่ะ มันเป็นความรู้เฉพาะตัวที่หนูก็คิดว่าอยากจะได้โชว์ความสามารถสักทีในวันนี้ แต่ก็ไม่รู้นะคะ ถ้าตอบผิดก็อย่าโทษกันนะคะ
ไม่ไม่ให้ครับผม ผมน่าจะผิดที่สุดแล้วล่ะ ผมน่าจะเละที่สุดแล้วล่ะ
เรียนตู่ค่ะ
ก็คือต้องเรียกว่าไม่ได้แค่ดูอนิเมะแต่ว่าอ่านมังงะด้วยค่ะ
นี
แต่ปัญหาก็คือจำชื่อใครไม่ได้เลยค่ะ
่
<laughs> จริงๆเวลาดูอะไรก็ค่อนข้างที่จะคืนไปหมดเลย
อืม
ต่อให้ดูซ้ำอีกรอบก็จำไม่ได้อยู่ดี
อืม
เหมือนกันผมเหมือนกันฮะก็คือปกติดูเราผมมาดูอนิเมะเป็นเป็น season season เนาะก็คือตาม season ต่อ season อะไรเงี้ยก็ไม่ได้ค่อยดูพวกอะไรที่มันแบบยาวๆมายกตัวอย่าง My Hero อย่างงี้ ที่มันแบบมาปึ้งปึ้งปึ้งอันนั้นคือ no เลย ไม่ได้ดูเลยหรือว่าแบบ Attack on Titan อะไรเงี้ยมัน Final Season อะเอาให้มัน Final Season ให้หมดก่อน
อ๋อ
เพราะตอนนี้มัน Final Season part หนึ่ง part สอง part สาม
อืม
ใช่ก็เลยรอไว้เก็บทีเดียวอะไรเงี้ยเออ
เมื่อไหร่มันจะ Final จริงๆ
มันไม่จบสักทีค่ะ
โอเคผมจะได้รู้ว่าผมชนะแล้ววันนี้
ใช่นั่น
อ้าว
โอเคค่ะนักเรียนไม้อยากเลือกคำถามข้อแรกไหมคะ
คะอ๋ออยากเล่นเฉยๆแป๊บนึงนะคะ
นะ อยากเล่นกระดิ่ง
เอ่อ เรื่อง hard ค่ะ
โอ้ hard เลย
อยากรู้อยากรู้ว่ามันประมาณไหน
hard ข้อไหนดีคะ
คำถามข้อที่หนึ่งกัน
hard หนึ่งนะคะอุ้ยข้อนี้โจทย์ยาวมาก ข้อนี้เป็นโจทย์จับคู่นะคะ เขียนหนึ่ง สอง สาม สี่ก่อนได้เลยค่ะ
ครับผม
ได้เลยครับ
เอาละ
จงจับคู่มือที่กำลังกางอาณาเขตกับตัวละครให้ถูกต้อง
เอ้
อุ้ยได้
ถ้าพร้อมแล้ว
ยเอาละ
ได้
โจทย์ขึ้นค่ะ
โอ้โหชิบหาย
เอ่อ
ก็ดูอนิเมะเนาะไม่ได้ดูมืออ่ะ
อุ้ย อ่าดูผิดอันน่ะ
อ๋อ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ดูมือเราจะจำไม่ได้เลยใช่ไหม
เออผมจำไม่ได้เลยว่ะ
โอ้จำไม่ได้จริงอ่ะมาเราเราจะเป็นตัวตัด choice ให้ก่อน
ได้เลย
ผิดแน่เลยขอโทษนะคะ <laughs> หนึ่ง บี สอง ซี สาม เอ สี่ ดี
เป็นคำตอบที่
ถูกต้องค่ะ
โอ้ สุดยอด
สมแล้วที่มีโกโจซาโตรุอยู่ข้างกาย
แล้วบอกจำไม่ได้ แล้วบอกจำ
หนูก็ตอบถูกนะแต่หนูดูช้อยผิดอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ
นักเรียนตู่รู้ได้ไงคะ
ชื่นชอบในโกโจอยู่แล้วก็เลยดูเรื่องนี้คือจริงๆเรื่องนี้ตอนแรกไม่ได้ดูแต่ว่าเห็นว่าโกโจหล่อมาก
อ๋อ
ก็เลยแบบอ่ะมันต้องดูแล้วเรา
มีความหล่อดึงดูดเรา
ถูกต้องใช่แล้วก็พอไปดูก็คือสนุกมากแล้วคือเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภูตผีปีศาจนิดนึงซึ่งแต่ละคนตรงนี้ก็จะมีแบบทั้งปีศาจแล้วก็ทั้งเป็นมนุษย์ที่แบบว่าปราบปีศาจอะไรเงี้ยซึ่งไอเนี้ยเขาก็จะเป็นแบบลักษณะท่ากลางอาณาเขต โกโจก็จะเป็นคือใช่อันนี้คือรู้เลยโกโจจะพูดว่าโยชเทนไค
領域展開。
無料空所。
นี่ แล้วบอกจำไม่ได้
และในข้อนี้นักเรียนตู่ได้ไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ เก่งมาก เลือกข้อต่อไปเลยค่ะโอเค
เข้าใจแล้ว easy ข้อสองค่ะ
easy ข้อสองอุ๊ยวันนี้นักเรียนตู่เปิดมาโหดเลย
สุดยอด
จากภาพนี้เป็นสถานที่จากเรื่องอะไรถ้าพร้อมแล้วโจทย์ขึ้นค่ะ นักเรียนต้นกล้าค่ะ
ด็อกเตอร์สโตนครับ
รู้แล้วไม่ถูกต้องค่ะ โอ้ทุกคนดูรู้เลยรีบกดเลย
รู้เลยมันเป็นมันเป็นหมู่บ้านแรกของ ด็อกเตอร์สโตนเลย
ชื่ออะไรครับถ้าถ้าตอบชื่อไม่ถูกผมไม่ให้คะแนนนะ
คุณเป็นผอแฝงตัวมา
หมู่บ้านชื่ออะไรครับ
ไม่รู้
ให้ให้ให้นักเรียนสมัครตอบดีกว่า
อิชิกามิครับผม
ถูกต้องค่ะ
เราได้คะแนนไหมคะ
จดมา
ไม่ได้ค่ะ <laughs> หมู่บ้านนี้นะคะก็คือหมู่บ้านแรกที่เซนงูเจอและเริ่มสร้างอาณาจักรวิทยาศาสตร์ที่นี่เหล่าผู้คนในหมู่บ้านนับว่าเป็นกลุ่มตัวละครหลักของเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ค่ะและในข้อนี้นักเรียนต้นกล้าได้ไปเลยห้าสิบคะแนนค่ะ
ครับผม
เรื่องนี้สนุกมากคุณวินชี่คุณวินชี่ต้องดูนะคะ
สนุกมาก
ได้เลยค่ะนักเรียน
ใช่มันมีความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ด้วย
พี่ต้นเล่าสั้นๆนะว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไร
อ๋อเรื่องนี้อะครับก็เริ่มเรื่องเลยก็คือเหมือนกับว่าอยู่ดีๆโลกของเราเนี่ยที่เราอยู่ในทุกวันเนี้ยมันเกิดเขาเรียกว่ารังสีอะไรสักอย่างสีเขียวขึ้นมาแล้วทุกคนอะกลายเป็นหินหมดเลยมีไอ้คนเนี้ยเซงูที่เป็นพระเอกเนี่ยคือมันไม่ยอมหลับมันนั่งนับนับเลขไปเรื่อยๆนับเลขไปเรื่อยๆจนอยู่ดีๆหินมันแตกแล้วมันก็พบว่าตัวเองอะไปอยู่ในโลกอนาคตที่ห่างจากที่ตัวเองเป็นหินไปแล้วประมาณ สองถึงสามพัน ปีประมาณนี้ไหม
ครับสามพันเจ็ดร้อยปีครับ
เออแล้วก็ แล้วเหมือนโลกมันถูก reset กลับมาให้มันเป็นโลกที่อยู่ในยุคหินน่ะก็เลยพยายามสร้างพยายาม craft อะไรขึ้นมาเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมาในโลกยุคหิน
ด้วยวิทยาศาสตร์ครับผม
นี่
นี่ เหมือนว่าเซนงูจะหลุดออกมาจากหินได้เพราะว่ามีนกฉี่ใส่ใช่ไหมคะ
มันเป็นกรดไนตริกครับผมจากถ้ำค้างคาวครับ
นี่
เขาทำการบ้านมาดีจริงๆ
แต่ไม่ได้คะแนนนะคะ
ศูนย์
นักเรียนต้นกล้าอยากเลือกข้อต่อไปไหมคะ
เอา legend หนึ่งเลย
โอ้ โอเค ข้อนี้ไม่มีช้อยส์ด้วยค่ะ
ครับ
ใครเป็นคนที่ทำให้เอเรนคอขาดในฉากนี้ถ้าพร้อมแล้วภาพขึ้นค่ะ นักเรียนไม้ค่ะ
อ่ากาบีค่ะ
ถูกต้องค่ะ ที่เป็นเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นเด็กผู้หญิงที่เอ่ออยู่ที่มาเลค่ะ แล้วก็เป็นนักรบฝึกอยู่ฝึกหัดอยู่ค่ะ
อ่า
ใช่
กูสวยแล้ว คะแนนเต็มโต๊ะเลย ขนลุกเลยเนี่ย
แต่นักเรียนสมัครรู้เรื่องทุกข้อเลยนะที่ผ่านมา
รู้ทุกข้อเลยครับผม
เราแค่กดไม่ทันเฉยๆค่ะ
กดไม่ทัน
ใช่แค่กด
พี่
ใช่ครับ
ไม่ทันค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ก็ฉากนี้นะคะเป็นฉากที่เอเรนพยายามไปถึงตัวซีกเยเกอร์เพื่อใช้พลังไททันต้นกำเนิดแต่ถูกกาบิที่แค้นเอเรนที่มาฆ่าเพื่อนๆกระสุนก็เลยเข้าที่คอทำให้หัวเอเรนหลุดออกมาแต่หัวก็ตกไปถึงมือซีกอยู่ดีทำให้เอเรนได้รับพลังไททันกลายเป็นไททันต้นกำเนิดนั่นเองค่ะข้อนี้นักเรียนไม้ได้ไปเลยค่ะสองร้อยคะแนน
ขอบคุณค่ะ
จริงๆนักเรียนไม้ต้องได้เลือกคำถามแต่ว่าอยากให้พี่สมัครเลือกบ้างไหมคะ
ใช่พี่สมัครเลือกไหมคะ
อย่าเลยผมอายมากเลยครับให้
เอ้ยพี่สมัครเลือกบ้างเพราะว่าเราเลือกกันครบแล้ว
ให้นะ งั้นผม Legendary ครับข้อสอง
จัดไปนักเรียน
ผมต้องได้เท่าอ่ะ
เอาไม่ได้
ตอบให้ได้ตอบให้
ผมต้องได้เท่า
อย่าไปยอม
ได้
อย่าไปยอม
นักเรียน ฉากในภาพนี้ใครต่อสู้กับใครและใช้ชื่อท่าว่าอะไร ถ้าพร้อมแล้วโจทย์ขึ้นค่ะ นักเรียนไม้ค่ะ
เอ่อมาจากไซตามะ สู้กับ สู้กับ ชื่ออะไรผมอย่างเงี้ย ชื่ออะไร ชื่ออะไรวะ
เอเลี่ยนเอเลี่ยนปะ
ไม่ใช่ไม่เอ้ย หนูว่าหนูยังไม่ชัวร์แต่ไซตามะ
สาม สองหนึ่ง อุ้ยน่าจะได้โอเค
อ่ะไซตามะสู้กับจีนอส
ไม่ใช่
เอ้ย
ไม่ใช
ไม่ใช่จีนอสเหรอไซ
่
ปะทะไม่ได้ป่ะพี่
ไซไซตามะสู้กับจีนอสแล้วใช้ท่าชื่อฮิซัตมาจิฮงกินากุริ
ไม่ใช่เจนอส อ๋อ
แล้วก็ต่อยปึ้งแล้วฟุ้งแยกไปเลยแล้วภูเขาก็แตก
ผิด
คือหนูกำลังนึกถึงคนนี้ ไม่ก็เอเลี่ยนอีกตัวหนึ่งจะชื่ออะไรอ่ะ
เพราะไซตามะมันมีอยู่ท่าเดียวก็
พูดชื่อท่าไม่ได้ละ
ใช่เขามีท่าเดียว
คือต่อยจริง
ใช่
ใช่เขามีท่าเดียว
พี่พี่สมัครกับพี่ตู่ตอบได้ไหมครับ
ไซตามะกับโงกุลครับ
เกือบแล้ว
อาจจะสูสีเป็นไปได้
สรุปข้อนี้นักเรียนตู่จะไม่ตอบใช่ไหมคะ
คือจำชื่อไม่ได้คือเกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าจำชื่อไม่ได้เข้าใจไหม
น่าเสียดายมากเลยค่ะฉากนี้คือไซตามะสู้กับโบรอสค่ะ และชื่อท่าก็คือหมัดจริงจัง
ใช่ไหม
Serious Punch
必殺マジシリーズ。マジ殴り。
น่าเสียดายข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนไปนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนกันก่อนนะคะ
อย่าดีกว่าครับ ต่อเราต่อได้เลยก็ได้นะ
แต่ว่าคะแนนห่างกันคนละห้าสิบหมดเลยนักเรียน
นิดเดียวเอง
คนละห้าสิบไงคะ
ห่างคนละห้าสิบ งั้นก็ต้อง
อ๋อไม่ได้ห้าสิบนี่ <laughs> ไม่ได้ห้าสิบนี่หว่า
โอ้โห ไอ้เชี่ยนี่ก็กดจังเลย ไอ้เชี่ยไม่ได้วางอ่ะได้ครับสรุปคะแนนเลยครับครูครับ
โอเคตอนนี้นักเรียนไม้นำอยู่ที่สองร้อยคะแนนนะคะ
ครับผม
เย้ และต่อด้วยนักเรียนตู่หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ
เย้
ส่วนนักเรียนต้นกล้า ห้าสิบ คะแนนค่ะ
ครับ
และนักเรียนสมัครกำลังตามมาค่ะ
ครับผม
ข้อหน้ามาแน่
ข้อหน้ามาแน่
ได้เลยเพราะหน้าผมได้แน่
ข้อหน้ามาแน่ ให้นักเรียนต้นกล้าเลือกคำถามต่อไปเลยค่ะ
normal normal แผ่นกลางเลยครับ
normal แผ่นกลางนะคะ ข้อนี้เป็นโจทย์ฟังเสียงนะคะ ไม่มี choice ด้วย เพลงนี้มาจากอนิเมะเรื่องอะไร ถ้าพร้อมแล้ว เพลงขึ้นเลยค่ะ
โอ้โห
นักเรียนตู้
Attack on Titan
ถูกต้องค่ะ
เย้
เพลงชื่ออะไรคะ
จำไม่ได้ค่ะ
ใช่แต่แต่ว่าเพลงประมาณนี้จะเป็นไททันค่ะ
ใช่ใช่ใช่เพลงที่มันจะมีความแบบว่า
ประมาณนี้
เมทัลอ่ะ
นักรบหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เพลงนี้ชื่อว่า The Rumbling นะคะ เป็นของวงเมทัลญี่ปุ่น ชื่อว่าซิม
ซึ่งจะบอกว่าชอบเพลงประกอบของอนิเมะเรื่องนี้มาก เพราะว่าฟังรู้สึกว่าแบบเหมือนต้องลุกขึ้นมาทำท่าเนี้ย
คือเขิม
<laughs> มันฮึกเหิมว่ามันแบบว่าอยากจะสู้อ่ะ
เราต้องไปลบเนาะ
จริงมันต้องแบบว่าอ้ออย่างเงี้ย
ถูกเข้าใจถูกเข้าใจ
จริงชอบมาก
เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่อธิบายความรู้สึกที่เกิดขึ้นผ่านเอเรนได้เป็นอย่างดีนะคะ เพลงนี้อยู่ใน Final Season Part ทู นะคะ
ครับ
ค่ะ โอเคค่ะ และในข้อนี้นักเรียนตู่ได้ไปเลย หนึ่งร้อย คะแนนค่ะ เย้ โอเค นักเรียนตู่เลือกข้อต่อไปเลย
เราเอาข้อยากให้มันจบๆไป
เอ้ย
Legendary มาเลยจ้า
Legendary หมดก่อนเลยอะ
เพราะว่าเหนื่อยไม่ไหวแล้ว ตัดมันออกไปก่อนตอนเนี้ย
ข้อนี้ไม่มี choice อีกแล้วค่ะ
ครับ
จากวิดีโอนี้มีอนิเมะกี่เรื่องและเรื่องใดบ้าง ถ้าพร้อมแล้ววิดีโอขึ้นเลยค่ะ
เฮ้ยแม่งไม่ทัน
มีสามเรื่องค่ะ My Hero One Punch Man Demon Slayer ค่ะ
ผิดค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
สามเรื่องครับ My Hero Attack on Titan Demon Slayer ครับ
ผิดค่ะ
เอาออกไป
ขอ
จำไม่ได้
ดูอีกรอบหนึ่งได้ไหม
อยากดูอีกรอบ ดูดูอีกรอบได้นะคะ
ดูอีกรอบหนึ่งได้ไหม
อาจจะไม่ใช่สาม
สายตาสั้นนะกูดูไม่ทันอะ
พี่หนูตอบได้แล้ว
สี่เรื่องครับ My Hero One Punch Man Attack on Titan Demon Slayer
ผิดค่ะ
จูจูสึไคเซ็นหรือเปล่า My Hero จูจูสึไคเซ็น Demon Slayer แล้วก็ Attack on Titan
ผิดค่ะ
เฮ
เอ๊ะมัน้ผิดตรงไหนนะ
นักเรียนสมัครใกล้มากเลย ตอบถูกสามเรื่องขาดไปเรื่องเดียว ม็อบไซโค
โอ้
เกือบแล้วอ่ะ สีส้มเกือบเป็นของนักเรียนสมัครแล้วอ่ะ ฉาก My Hero นะคะ คือฉากที่สู้กับยากุซ่า และฉาก Attack on Titan นะคะ เป็นฉากที่เหล่าเพื่อนบุกไปหาเอเรน ฉาก Demon Slayer คือฉากที่ทันจิโร่สู้กับอสูรข้างขึ้นที่สี่ และ Mob Psycho คือฉากที่สู้กับบอสในองค์กรค่ะ
อ๋อแล้วคือม็อบเหรอ ไม่มีใครตอบถูกเลยเหรอคะ
ไม่เป็นไรนะคะทุกคนไม่มีใครรู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะไม่มีใครได้คะแนนไปค่ะ
ยากจริง
อุ้ยน่า
ไม่เป็นไร
ยาก
เสียดายอ่
ไม่เป็นไร
จริง
ะ
ยากยากอันนี้ยาก
ไม่เป็นไร ยังมีอีกนักเรียนสมัครให้เลือกข้อต่อไปเลยค่ะ
ผมเหรอ
ใช่ค่ะ
Easy ครับ
แล้วเสียงเบาเวอร์
ข้อหนึ่งครับ
Easy ข้อหนึ่งนะคะมิโดริยะอิซึคุมีชื่อฮีโร่ว่าอะไร
เดกุค่ะ
ถูกต้องค่ะ เดกุนี่หมายความว่าอะไรคะในภาษาญี่ปุ่น
เดกุแปลว่าเหมือนกับคนที่ทำอะไรไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ยอ่า
ซึ่งมิโดริยะอิซึคุเอามาตั้งเป็นชื่อฮีโร่ของตัวเองเพราะว่ามันเป็น motivation สำหรับเขาใช่ไหมคะ
ใช่คุณไม้เล่าเรื่องย่อเรื่องนี้หน่อยเร็ว
เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของมิโดริยะค่ะอิซุคุเป็นเด็กที่อยู่ใน สังคมสมัยนั้นทุกคนจะมีพลังก็คือสามารถแบบใช้พลังนั้นแบบเป็นอัตลักษณ์พิเศษของตัวเองได้แต่มิโดริยะเป็นเด็กที่พิเศษพิเศษก็คือในยุคนั้นดันเป็นคนที่ไม่มีอัตลักษณ์เลยอัตลักษณ์เป็นศูนย์
คือเกิดมาเราไม่มีพลังวิเศษเลย
ใช
ใช่เกิดมาแบ่บพลังเป็นศูนย์แต่เขาดันอยากเป็นฮีโร่มากๆค่ะแล้ววันหนึ่งก็ไปเจอกับฮีโร่ใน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 ตำนานอย่างออไมท์แล้วเขาก็เรียนรู้เป็นเป็นคุณครูลูกศิษย์กัน
แล้วเขาได้พลังมาจากเส้นผมของออไม
คิมิโนอินารุ
เฮ้ย
นี่
นี่
ไม่ใช่มันคือสิ่งที่หนูร้องไห้หรือจำได้
โอ้จริงมันเป็นมันเป็นเรื่องที่ดูแล้วแบบร้องไห้จริงนะมันใช่ป่ะใช่ไหมคะ
ร้อง ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จริง
แล้วทีมงานมองเหมือนกูไม่เคยดูเลยว่า ผมดูครับผมดูครับผมผมชอบครับผมก็
เป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ดีครับสนุกดีครับ
ของจริง
และในข้อนี้นะคะนักเรียนไม้ได้ไปเลยห้าสิบคะแนนค่ะ ให้นักเรียนไม้เลือกข้อต่อไปเลยค่ะ
Normal ก็ได้ค่ะหนึ่งละกันค่ะ
normal ข้อหนึ่งนะคะ
ความรู้สึกมันเป็นยังไงนะ
มันมันฟินเนาะมันฟิน
มันจะโล่งมันจะโล่งอก
เออมันโล่งอกคือคือผมเคยมาเล่นนะแต่ผมไม่เคยเจอแบบกดแบบ ปั้งขนาดเนี้ย
วันนี้คุณรู้สึกดูดูเดือดนะข้อนี้มีช้อยส์ค่ะในภาพนี้เกี่ยวข้องกับกลุ่มในข้อใด ถ้าพร้อมแล้วช้อยส์ขึ้นค่ะ นักเรียนไม้ค่ะนักเรียนสมัครเขียนอะไร
ขอโทษมันตอบได้อ่ะ
อ๋อรู้แล้ว
ข้อ A ค่ะออกโตแกรม
ถูกต้องค่ะ นักนักเรียนหมัก นักเรียนสมัครเขียนอะไรอะ
ก็เพราะบอกมีช้อยอ๋อมีช้อยกูเขียนก่อน
เมื่อกี้ตอนนักเรียนไม้กดครูแบบนักเรียนหมักทำอะไร
<laughs>
นักเรียนไม้ค่ะนักเรียนสมัครเขียนอะไร
ดูดูขอสารภาพได้ไหมคะแบบมือมันไปเองอะ
ไม่เป็นไรเราเราเป็นคนเก่งมันเป็น
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรตอบตอบได้คือตอบได้
มันเป็นโอกาสของเราอยู่แล้วไม่
เห็นแล้วรู้เลย
ไม่แต่ว่าหนูรู้สึกผิดนะหนูกดแล้วหนูก็เออขอโทษค่ะ
กำลังตั้งใจเลยนะ
ออกทาแกรมก็เป็นกลุ่มดาวแปดแฉกนะคะเป็นกลุ่มที่ตั้งขึ้นโดยเหล่าจอมมารทั้งแปดคนของเรื่อง Slime ในภาษาไทยมีชื่อว่าเกิดใหม่ทั้งที
ก็ไปสลายไปซะแล้ว
โอ้โอเคโอเคกำลังจะพูดเป็นสไลม์ซะงั้นเป็นสไลม์ซะแล้ว
ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้นประมาณนั้น feel นั้น
ดูไม่ถึงอ่ะดูแค่เออยังดูไม่ถึง
อ้าวเหรอแม่ข้างหลังสนุกมาก
จริงเหรอเออ
ตั้งแต่เป็นจอมมาสนุกมาก
ใช่เพราะว่าแบบตอนแรกดูแค่ภาคแรกแล้วก็รู้สึกว่า
เอามันเรื่อยๆไปเปื่อย
มันเรื่อยๆอ่ะแต่
มันเอามาหลอกภาคสองมันเอาจริง
โอเคเดี๋ยวดูเลย
อืม
แล้วก็ริมูรุผู้มาเป็นสมาชิกใหม่ของกลุ่มจอมมารเป็นคนตั้งชื่อนี้นะคะส่วนอันอื่นมีใครรู้บ้างคะว่าเป็นกลุ่มอะไรบ้าง
เอ่อข้อ B เป็นกลุ่มตัวร้ายของเรื่อง
วิลเลียนครับ
My Hero
My Hero ค่ะ
ซีก็เป็นอสูรข้างข้างไหนนะข้างขึ้นข้างแรม
ข้างขวา
กลางซ้ายครับผม
ก็เป็นกลุ่มอสูรของเขา
ใช่กลุ่มอสูร
เป็นกลุ่มอสูร
อ่าเป็นข้าง
ค่ะ
ค่ะใช่
แรมนะคะ
ข้างแรมจ้ะ
ในเรื่อง Demon Slayer
ส่วนในดีนี่อันนั้นกลุ่ม
ใช่ดีแรง
ฮีโร่ครับ
ฮีโร่ด้วย
กลุ่มฮีโร่
แรงเอสใช่
ใช่ใน One Punch Man นั่นเองค่ะและในข้อนี้นักเรียนใหม่ได้ไปเลยค่ะหนึ่งร้อยคะแนนเย้
เย้
เก่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชูจังเลยป้ายป้าย
โอเคเรามาสรุปคะแนนกันอีกรอบนะคะ
เราชูใส่หน้าเลยนะ
ชูใส่หน้า
ก่อนที่เขาจะไปแข่งกัน
ครับ
อ่ะ
โอเคตอนนี้นักเรียนไมล์นำอยู่ที่สามร้อยห้าสิบคะแนนเลยค่ะ
ว้าว
สุดยอด และตามมาด้วยนักเรียนตู่สองร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ
ครับผม
ต่อด้วยนักเรียนต้นกล้าห้าสิบคะแนนค่ะ ส่วนนักเรียนสมัคร กำลังตามมา
ได้ขอบคุณมากครับคุณครู ครับผมผมจะทำเต็มที่ครับ
นักเรียนสมัครหรือนักเรียนต้นกล้าอยากเลือกคำถามดีคะ
ผมให้เกียรติคุณเลย
พี่เขาให้มาแล้วผมขอเป็น hard เลยครับ hard ข้อสามครับ
Hard สามนะคะข้อนี้ไม่มี choice นะคะ ปีศาจตัวแรกที่เห็นพระเอกเชนซอแมนฆ่าในเรื่องคือปีศาจอะไร นักเรียนสมัครค่ะ สาม
สวยแล้ว
เป็น
สอง
เป็นผัก
หนึ่ง
ผมจำได้แต่โปจิตะ ผมจำได้ว่าแม่งก็แบบเดินไปโปจิตะมาเร็วแงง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 
เอาจะ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
อ๋อโอเคโอเค เอ่อปีศาจเอ่อปีศาจโตมาโต้
ปีศาจโตมาโต้เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
จำได้แต่โปจิตะ
หนูก็ใบ้แล้วเป็นผักเป็นผักพี่เป็นผัก
เกือบตอบผักกาดด้วยซ้ำ เกือบตอบ
ปีศาจประกาศ
ผักกาดเชี่ยตัวไหนวะ
ปีศาจมะเขือเทศปรากฏขึ้นในช่วงต้นของ อี พี หนึ่งเลยนะคะที่พระเอกยังรับจ็อบเป็นนักล่าปีศาจให้กับยากุซ่าอยู่ค่ะและในข้อนี้นักเรียนต้นกล้าได้ไป ห้าสิบคะแนนห้าสิบคะแนนค่ะ
ร้อยห้าสิบ ครูคะ
ขอโทษ
อาจารย์ลำเอียงครับ
อุ้ยครูดูลำเอียงเข้าข้างนักเรียนสมัครไปใช่ไหมครูขอโทษ
โอ้นี่ขนาดลำเอียงนะขนาดกูลำเอียงนะเนี่ย
ข้อนี้นักเรียนต้นกล้าได้ไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ
อุ้ยมาแล้ว
เชนซอแมนที่ต้นกล้าเล่าให้ฟังคร่าวๆ
อ๋อเชนซอแมนนะครับเชนซอแมนก็พระเอกเนี่ย โตมาเป็นคนจนมากยากจนมากพ่อของพระเอกเนี่ยเราดันไปรู้ว่าเขาเป็นหนี้มหาศาลพระเอกก็เลยต้องทำงานแทบเป็นแทบตายขายอวัยวะต่างๆแล้วก็เพื่อที่เอามาใช้หนี้โดยที่ไปไปรู้จักกับปีศาจตัวหนึ่งก็คือโปจิตะที่เป็นเลื่อยเป็นหมาเป็นเลื่อยอะไรอย่างงี้
อ่า สุดยอดค่ะ นักเรียนต้องการอยากให้นักเรียนสมัครเลือกข้อบ้าง
เลือกเลยครับเลือกเลยรอบรอบนี้ผมโอเคแล้วเนี่ยเพราะเพราะมีร้อยร้อยห้าสิบกับ
มันโอเคกันหมดแล้วแหละมันโอเคกันหมดแล้วแหละโอ้โหคะแนนกองกันหึมหึม
ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นของนักเรียนสมัครก็ได้
ใช่ร้อยห้าสิบไง
สองร้อยสามร้อย ก็มีโอกาสเอ้ยตามทัน ตามทันอยู่วะเอาเอาเอา hard เลยครับ
hard เลย
ข้อสุดท้ายเลยครับ
ข้อนี้มี choice ค่ะ
ดูก่อนค่ะ
ไม่ต้องเขียนแล้ว
ไม่ต้องเขียนค่ะนักเรียน
กูจะเขียนอย่างเดียวเลย
ปราณพื้นฐานในเรื่องคิมิซึโนะไยบะมีปราณพื้นฐานคือปราณอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้ว choice ขึ้นค่ะ นักเรียนตู่ค่ะ
เป็นพื้นฐานด้วยเนาะ
พื้นฐาน
ข้อสี่ค่ะสายฟ้าวารีหินผาหมอกบุปผา
ผิดค่ะ นักเรียนไม้ค่ะ วารีหินผาเพลิงสายฟ้าวายุ ถูกต้องค่ะ
เลือกให้เขาแท้ๆ
เหมือนเหมือนหมอกหมอกมันจะแตกออกมา
ใช่หมอกแตกออกมาแต่ออกมาอีกทีค่ะ
หมอกมันแตกออกมา
รู้ได้ยังไงคะนักเรียนใหม่
เอ่อเพราะว่า ในเรื่องคิเมซุโนะยาบะค่ะปราณพื้นฐานจะเป็นปราณที่เรียกว่าอะไร based on จากธรรมชาติมากๆที่สุดก่อนแล้วเขาค่อยแตกเป็นปราณต่างๆ
ปราณหรือว่า breath นะคะเป็นสิ่งที่ถูกอธิบายว่าเป็นเคล็ดวิชาที่เกี่ยวข้องกับเทคนิคการใช้ลมหายใจระดับสูงการหายใจที่ว่านี้ก็จะช่วยสมองหลั่งสารบางอย่างที่จะส่งผลต่อการกระตุ้นเซลล์และการทำงานของร่างกายให้มีพละกำลังและความสามารถต่างๆของนักล่าอสูรให้เหนือมนุษย์ทั่วไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งนั่นเองค่ะ
ครับผม
และในข้อนี้นะคะนักเรียนไม้ได้ไปเลยค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนน
ช่ำๆชนะไปเลยช่ำๆ
ช่ำ
ขอบคุณค่ะสุดยอดค่ะ
เอากูมาทำไม
สองข้อสุดท้ายแล้วนะคะใครอยากเลือกดีคะ
เขาให้ให้นี่เลยครับพี่มานะครับ
Easy แล้วกันค่ะเป็นแบบเกมไว
โอเคเกมไว Easy ข้อสาม
ความรวดเร็วไง
โอเค
ได้ครับ
ข้อนี้มี choice ค่ะ
ครับ
อาวุธชิ้นนี้มาจากอนิเมะเรื่องอะไรถ้าพร้อมแล้วโจทย์ขึ้นค่ะ นักเรียนสมัครค่ะ
ได้แล้ว
ดีๆนะดีๆนะ
จูจูสึไคเซ็นครับผม
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหรับมอบ ถ่ายรูปดีๆถ่ายรูปดีๆเลย
ขอบคุณมากครับผม
สุดยอดค่ะ
ยอด
พ่อกูภูมิใจจัดเลยอะ
นักเรียนหมักรู้ได้ไงคะข้อนี้
เป็นของอาวุธของเนี่ยครับหนุ่มพนักงานออฟฟิศที่ชอบคิดโอทีครับผมนานามิอ่าใช่ครับ
นานามิค่ะ
ครับ เขาจะแบบว่าเล็งจุดบอดศัตรูได้แบบว่าเก่งมาก
อ่าแล้วเขาเป็นคนช่วยดูแลพระเอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นคุณครูให้ตอนหลังที่ โกโจไปสอน
ไปต่างประเทศค่ะ
คนนั้นชื่ออะไรวะอืมอืมใช่ครับ
ใช่
เนี่ยแต่ผมกำลังจะพูดเลยนะแต่ว่าเขาพูดก่อนผม
ใช่หนูช่วยขยายความเฉย
อ๋อใช่อ๋อ
ขอบคุณมากครับ
โอเคข้อสุดท้ายแล้วค่ะนักเรียน หมาตัวนี้มีพลังพิเศษอะไร ถ้าพร้อมแล้วโจทย์ขึ้นเลยค่ะ
Yes การทำนายอนาคตครับผม
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณครู ผมตามทันแล้วนะครับ
เย้ เย้
โอเคพี่ว่า
ครับ
บอลเป็นหมาของใครคะ
เป็นหมาของอันเนียครับ
อ่
อ
ผมอันเนียอัน่
า
า
เนียนะครับก็เขาจะคอยอ่านอนาคตส่วนอันเนียก็จะคอยแบบ อ่านใจว่าเขาคิดอะไรเห็นภาพอะไรครับ
นักเรียนสมัครเก่งมากค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
สุดยอดสุดยอด ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนกันนะคะนักเรียน
ได้ครับ
อู้วันนี้นักเรียนไม้จบไปที่ห้าร้อยคะแนนเลยค่ะ
ว้าว
ยอด
มาเพื่อค่ะ
ตัวตัวเต็ง
ส่วนนักเรียนตู่นะคะสองร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ
ครับผม
และนักเรียนต้นกล้าสองร้อยคะแนนค่ะ และนักเรียนสมัครนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ
ขอบคุณครับ
เย้ วันนี้ทุกคนเก่งมากเลยค่ะ
ก็มันง่ายครับผมก็เลยได้
อ่า
บ้างครับ
เออ รู้สึกยังไงกันบ้างคะวันนี้
ๆคือหนูอ่ะชอบดูอนิเมะมากแต่ว่าไม่ค่อยมีเพื่อนคุยเท่าไหร่
มาคุยกับเราได้นะเพราะว่าเพื่อนไม่คุยกับเราเหมือนกัน
อุ้ย ใช่ไหมแม่
ครับ
ใช่ก็เลยสนุกมากๆเลยค่ะวันนี้พี่สมัครเหรอคะ
ครับผมก็ชอบดูครับแต่ว่าผมเป็นคนหยุดตัวเองไม่ได้มันตีสี่ตีห้าหกโมงเช้าทุกครั้งเลยที่ดูอนิเมะเรื่องไหนอะครับ
นักเรียนตู่ค่ะ
สนุกค่ะสนุกมากแล้วก็ด้วยความที่เป็นคนชอบอนิเมะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอยิ่งมาตอบคำถามอะไรเงี้ยมันยิ่งรู้สึกว่าเตือนความจำเพราะว่าบางซีนก็คือลืมไปแล้วนะตอนนี้รู้สึกว่าต้องกลับไปดูอีกรอบแล้วอืมสนุกมาก
นักเรียนต้นกล้าค่ะ
ครับผมสนุกสนุกอยู่แล้วครับ ครับ
ครับ
ค่ะ ดีใจที่นักเรียนสนุกค่ะ
ใช่สนุกสนุกใช่แต่
เพราะว่าแบบว่าอนิเมะอนิเมะไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะคะทุกคนหนูขอกู้เกียรติยศของอนิเมะ
อ่า
หรือว่าแบบมันจริงๆมันมีอะไรให้แบบให้เราเรียนรู้ได้บ้างนะในอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันมันมันสนุกค่ะมันไม่ใช่แบบการ์ตูนไก่กาเพราะว่าเราทำเราร้องไห้กันบ่อยมากอนิเมะ
ใช่ แต่ถ้าสมมติว่าใครที่อยากดูอะไรที่มันแบบว่ามีสาระสุดๆ ไปดู Doctor Stone
อืม
จริง
เพราะล่าสุดผมก็ออกไปขุดเหมืองแล้วผมไปหาพวกแร่พวกอะไรพวกแบบถ้ำค้างคาวอ่ะ
ตายแล้ว
คือผมผมไม่รู้ว่าหินก้อนนี้มันคืออะไรหรือเปล่าผมก็ไปลองหยดหยดหยดสิบกว่าปีแล้วไม่ไม่เห็นมันแตกออก แต่ก็ผมจะพยายามต่อไปครับ
โอเคค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ครูก็ขอฝาก โฟร์ Eve Buffet Channel soundtiss rubsarb Production ยกกำลัง แล้วก็ช่องมินชี่ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ครูและนักเรียนทุกคนก็ต้องขอไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ